พี่เซียนเอก เวลาถ่าย content ปลากัดใช้ขาตั้งกล้องอะไร
อ๋อเนี่ยเหรอพี่เซมินี่เลยพี่เซเอกใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้นี่ตัวนี้เห็นป่ะนี่นี่เลยนะดูตัวนี้นี่ อันนี้เป็นอ่าอะไรนะ ที เอ็น ดับเบิลยู นะที่แบบว่าสามารถใช้งานคนเดียวได้เป็นตัวเล็กๆพกพาเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมันเป็นขาตั้งกล้องเวลาที่พี่เซนเอกถ่ายใช่ป่ะเวลาพี่เซนเอกถ่ายให้เพื่อนๆน้องๆดูครับเนี่ยพี่เอกก็ถืออย่างนี้เห็นไหมถืออย่างนี้แล้วก็เข้าหน้าเลยง่ายดีนะครับมันสามารถยืดอย่างนี้ได้ นี่ตัวเนี้ยไอตัวไอตัวบนเนี่ยเห็นไหมตัวบนเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้นะ แล้วขาตั้งมันเนี่ยนี่ยืดอย่างนี้ได้ นี่ สมมติเนี่ยเงี้ยเวลาพี่เซนเอกถ่ายคนเดียวเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย มันได้เลยนะชอบแบบไหนยังไงได้เลยนะตัวนี้นะแล้วตัวนี้นี่ด้านล่างนะข้อดีของมันเนี่ยเวลาพี่เซนเอกจะเปลี่ยนหลายๆมุมนะเนี่ยเห็นไหมกดออกมาเป็นอย่างนี้นะนี่แล้วก็สามารถตั้งอย่างสมมติเวลาพี่เซนเอกจะถ่ายปลานะนี่พี่เอกก็อย่างนี้ได้ใช่ไหมหรือจะถ่ายกล้องหน้านะถ่ายกล้องหน้ามาอย่างงี้พี่เอกก็ตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ถ่ายมาหาตัวเองอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ เวลาจะถ่ายปลาเนี่ยแล้วก็ปรับให้พอดีเห็นไหมเนี่ยถ่าย อย่างนี้ได้เลยนะเวลาหรือเวลาที่พี่เซเนกเอาไว้ไลฟ์ปลานะเมื่อก่อนใช้ตัวตัวอีกตัวหนึ่งนะนี่เมื่อก่อนใช้ตัวแบบนี้แล้วมันไม่ล็อกโทรศัพท์โทรศัพท์คอยจะพลิกนะหน้าจอแตกไปหลายรอบแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้นะนี่ตั้งอย่างนี้จบเลยนะยืดขาได้ปรับระดับได้อันนี้โคตรดีนะไม่พอแค่นั้นนะตัวนี้นี่พี่เซมินดู ตัวนี้พอเก็บขาแล้วเดี๋ยวเก็บให้ดูก่อน เนี่ย เก็บขาปั๊บอย่างงี้เห็นไหมปึ๊บอย่างงี้นะมันเนี่ยปรับอย่างงี้นี่พลิกกลับเข้ามาอย่างงี้ใช่ป่ะ นี่พลิกกลับเข้ามาอย่างงี้แล้วบิดอย่างงี้นี่มันมีตัวนี้ด้วย นี่มันสามารถจับอย่างนี้อย่างนี้แล้วตัวเนี้ยมันเป็นรีโมทเอ้ยนี่ เห็นไหมเป็นรีโมทเชื่อมต่อบลูทูธนะ เวลาที่เราจะถ่ายรูปอ่ะเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยอย่างงี้กึบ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 อย่างนี้ได้เลยเนี่ยได้ยินเสียงป่ะเนี่ยอ่าสามารถกดแบบนี้เลยนะเห็นไหมก็คือมันเหมือนเป็นกิฟต์โทรศัพท์มือถือในตัวเลยนะตัวนี้แล้วมันตั้งแบบนี้ได้ด้วยเนี่ย เรียกว่าตั้งแบบนี้นะเอาไว้ดูวิดีโอดูอะไรดูไลฟ์สดดูอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับมันตั้งได้หลายแบบนะตัวนี้พี่เซนเอกโคตรชอบเลยแล้วมันเล็กกระทัดรัดนะเนี่ย จริงๆเนี่ยมันสามารถใส่ไฟเสริมได้นะให้สว่างนะมีเสียบข้างนี่แต่พี่เซนเอกไม่ได้ซื้อมานะเพราะพี่เซนเอกไม่ได้ใช้นะเนี่ยพอถอดออกมาแล้วเนี่ยวางโทรศัพท์ไว้เหลือแค่นี้เองเนี่ย เล็กกระทัดรัดไหมแค่นี้เองนะพกพาไปไหนมาไหนสะดวกเลยนะนี่แล้วมันมีไอ้ตัวนี้ห้อยมาเนี่ยเราก็เกี่ยวเกี่ยวไปกับกระเป๋าก็ได้เกี่ยวไปกับกางเกงก็ได้จบแล้วเห็นปะเนี่ยดูไกลๆดิดูไกลๆถอยไปดูไกลนี่เห็นปะนี่เห็นปะง่ายปะทุกคนนี่ โคตรดีอ่ะ ตัวนี้นะแนะนำเลยนะครับใครที่อยากจะเป็นสาย content แบบพี่เซนเอกนะพี่เซนเอกอ่ะใช้มาเยอะนะแต่ว่าถูกใจก็คือตัวนี้แหละตัวเดียวเลยจบเลยนะเนี่ย โคตรดีมันปรับตรงนี้นี่ปรับตรงนี้ปั๊บขึ้นมาอย่างนี้ นี่เห็นปะ จับโทรศัพท์ตรงนี้ ตัวนี้หมุนได้นี่หมุนได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อีกเนี่ยเห็นปะโคตรดีรีโมทนี่แยกออกได้นะเวลาเราไปตั้งขาตั้งกล้องนะกดตึกตึกตึกนะโอ้โหโคตรดีอะตัวนี้อ่ะนี่มือต้นอย่างนี้นะตรงนี้ นี่อย่างนี้พับเก็บแล้วเหลือแค่นี้เองดีปะพี่เดมิน
อย่างดีเลย
เห็นปะแค่นี้เองนะโคตรชอบอ่ะมันไหมมันทำงานได้หลากหลายแบบนะแล้วมันรวมอยู่ในขาตั้งกล้องอันเล็กๆอันเดียวนะพี่เสด็จเวลาถ่าย content เนี่ยช่วงหลังๆมาไม่ค่อยพี่เสด็จไม่ถือกล้องแล้วส่วนใหญ่จะถือเองเห็นไหมเพื่อนๆเห็นปะพี่เสด็จไม่จะสบายเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถือกล้องเลยพี่เสด็จชอบไง มันง่ายดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยนะมันมี movement ไงนี่เห็นปะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาไม่แพงตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ